แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราแซ่
แซ่
แซ่บ
บ
บพา
พาซ่า
พาซ่า ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
โอ้โห
วันนี้เรารอแจกของรางวัลกันเหมือนเดิมนะคะ คุณผู้ชมแค่รอรับสายเท่านั้น รับสายปุ๊บรับของรางวัลไปเลยฟรีๆ
ใช
ง่ายนิดเดีย่ว
แต่ถ้าไม่รับสายเนี่ยต้องส่งมาใหม่นะคะสแกน
ถูกต้อง
QR Code ตรงนี้มาเหมือนเดิมค่ะ
ใช่แล้วครับ
อ่ะ ชอบกินสละกันไหมจ๊ะ
ของพี่นี่คุณแม่ชอบมาก
ใช่ไหม
ส่วนผมนี่คือได้กลิ่นก็คือบอกเลยว่าหอมมากเพราะ
อืม
อืม
ว่ากลิ่นของสละจะมีความเป็นส่วนตัว
อ
ใช่ไหม
มากๆเลย
า
แต่ว่าเนี่ยชอบกินสละลอยแก้วเวลาร้อนๆ
อืม
อ๋อเออ
เนาะซึ่งวันนี้มี2สายพันธุ์มานำเสนอค่ะ
โอ้
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมีมาให้ชิมด้วยว่า2สายพันธุ์เนี้ยมีความแตกต่างกันยังไงแล้วเหมาะกับทำเมนูอะไรยังไง
อา
โอ
โอ้แต่ลูกให้ญ่ๆเลยเนาะ
บ้าง ลูกใหญ่มากแล้วราคาดีสุด
อื
ใช่แอบได้ยินราคามาว่าราคาน่าสนใจ
ม
ๆน่าสนใจ
รีบช็อปรีบช็อป
แล้วมาจากพัทลุงด้วยของดีของเขาเลยนะเนี่ย
อ๋อ สบายละ
ส่วนวันนี้ไทยซ่าเนาะเราจะพาไปตักบาตรขนมครกซึ่งเป็นวันนี้แหละก็คือพาไปดูบรรยากาศ
ค่ะ อา
เออ
ว่าการตักบาตรปกติใส่อะไรอ่ะ
ก็มีข้าวอาหารแต่นี่เป็นขนมครก
ก็ เออ
เท่านั้น ซึ่งจะมีแค่จังหวัดสมุทรสงคราม
อืม
ไอ
ที่เดียว้ในประเทศไทย
ที่เดียวในประเทศไทยคุณผู้ชมต้องดูน่าสนใจมากเลยนะคะ
จริงครับอยากรู้เหมือนกันเป็นไง
แล้ววันนี้เนาะโอ้โห
ยังไงคุณแพม
ชอบไหมอาหารอิตาเลียนอ่ะ
ชอบคนอิตาลีครับ
นี
นี่ลูกค่รึ่งไม่ได้เป็นคนอิตาลีโชคดีไป
อ๋อไม่ชอบ ไม่ชอบลูกครึ่งฮะชอบให้คนอิตาลีเลยคุณแพม
เอาเหรอแล้วชอบอาหารอิตาเลียนไหมล่ะ
โอ๊ย
ชอบสิครับคุณแพมโอ้โห สุดๆเลยล่ะ
ทำไมออกอาการขนาดนั้นนะป๊อปปี้
เยอะมาก
หยอกไงชอบกิน
แต่ว่าอันเนี้ยเป็นร้านอาหารอิตาเลียนสไตล์โฮมเมดด้วยนะพิซซ่าเอยสปาเกตตี้เอยของเขาเนี่ยทำสดใหม่เลยจะเป็นยังไงไปแซ่บกันเลยค่ะ
อืม
ไทยแซ่บ
เอาใจคนรักอาหารอิตาเลียน ต้องลองมาชิมที่ร้านเชฟเปาอิตาเลียนโฮมเมดอาหารอร่อยระดับเชฟในสไตล์โฮมเมดที่ทางเชฟใส่ใจในการเลือกวัตถุดิบเองทุกขั้นตอน และพิถีพิถันในการปรุงอาหาร เมนูแนะนำสปาเกตตี้หมึกดำที่ทางร้านเลือกใช้หมึกสดและเคี่ยวเองทุกวัน รสชาติอร่อยจัดจ้านแนะนำให้ไปลอง หรือจะเป็นพิซซ่า four cheese half กับซาลามี ที่เลือกใช้กอร์กอนเซเรราชีส มอสซาเรราชีส smoke cheese และพาเมซานชีสแบบจัดเต็ม ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ยังมีเมนูริซอตโต้ pork chop สเต็กปลากระพง ซีซ่าสลัด สปาเกตตี้เบคอนพริกแห้ง สลัดอะโวคาโด หรือจะเป็นเมนูของหวานทางร้านก็มีให้เลือกทาน วันนี้ยกมาไว้ในรายการแล้วค่ะ
ตอนนี้ค่ะเราอยู่กับคุณแนนเจ้าของร้านเชฟเปาอิตาเลียนโฮมเมดค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับพี่แน
สวัสดีค่ะ
ะ
น
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยต้องถามถึงจุดเด่นร้านเชฟเปาอิตาเลียนหน่อยครับผม
ค่ะ จุดเด่นคือเป็นสปาเกตตีเส้นสดที่เราทำเองค่ะ แล้วก็เชฟทำเอง
อ๋อ เห็นบอก
สปาเกตตี้เส้นสดเหรอฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เส้นสปาเกตตีที่เชฟเขาทำเองทั้งหมด แล้วก็ทุกอย่างเชฟเขาทำเอง
นี่ทำเอง
ค่ะเป็น
อืม
หลายอย่างด้วยเนาะจริงๆแล้ววัตถุดิบทั้งหลายก็แบบว่า
homemade ใช่ ค่ะ อย่าง ทั้งหมดนี่ก็ทำเอง อย่างแป้งพิซซานี่ก็ทำเองค่ะอย่าง
ค่ะ
อืม
ตัวลาซานญ่านี่เราก็ทำเองค่ะเพราะว่าทำที่ต่อที่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วเชฟค่ะ
รวมถึงซอสอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวซอสอะไรอย่างนี้ค่ะ เชฟทำเองทั้งหมดเลย
อืม
แสดงว่าเรื่องของความสดใหม่คัดสรรวัตถุดิบเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ในเรื่องวัตถุดิบแล้วก็คัดสรรเองเลือกเอง
แล้วรสชาติเนี่ยจะออกไปทางแบบอิตาเลียนเลยไหมครับหรือว่ายังไง
ค่ะ ออกแนวคนไทยค่ะ ไทยๆหน่อย
ก็
ค่ะแต่
อ๋อ
คือ
คนไทยทานง่าย
มันจะไม่เลี่ยน
ใช่ค่ะ จะไม่เลี่ยน
อืม
ถูกปากคนไทย
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมว่าเริ่มเมนูแรกเลยเมื่อกี้พี่แนนเกริ่นๆมาแล้วล่ะ
อืม มาต้องสั่ง
ค่ะที่มาที่ร้านเนี่ยต้องสั่งคือเมนูนี้เลยค่ะ
นี่
ค่ะ
สปาเกตตีซอสหมึกดำค่ะ
ทำไมต้องสั่งเมนูนี้คะพี่แนน
เพราะว่าจริงๆเมนูนี้มัน ค่อนข้างพิเศษนิดนึงค่ะ เพราะว่า ถ้าตัวหมึกดำถ้าเราทำไม่เป็นนะคะถ้าสมมุติทำไม่ดีมันจะมีกลิ่นคาวของห
ค่ะ อ๋อเพราะมันใช้หมึกจากปลาหมึกแท
มึกค่ะ ใช่เพราะมันใช้หมึกของปลาหมึกแท้ๆค่ะ
้ๆอันนี้นี่กินไป
แล้วเชฟเขาก็เลยเอาไปแบบหมึกของปลาหมึกไปเคี่ยวอีกทีนึงประมาณ3 ชั่วโมงค่ะ
อ๋อ
เคี่ยวเพื่อให้ความคาวมันออกมา
ค่ะ หายไป
แล้วก็จะได้แค่ค่ะ จะได้กลิ่นหอมของตัวหมึกแท้ๆทีนี้ออกมาค่ะ
อ๋อ ก็คือได้กลิ่นหอมแต่ไม่
ใช่
อืม
คาว
ใช่
อืม
แล้วฟันก็จะดำเล็กๆเหมือนที่คุณป๊อปปี้โชว์เมื่อกี้แต่ว่าแน่นอนแลกมากับการฟันดำคืออร่อยไหมคุณป๊อปปี้
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
บอกเลยว่าคุ้มค่าต่อการฟันดำ
อืม
อร่อยมากครับเพราะว่าปลาหมึกเขาเนี่ยสดจริงๆ
ค่ะ
อืม
แล้วคำว่าหมึกดำเนี่ยมันให้ความรู้สึกแบบนวลๆนุ่มๆมันไม่ใช่กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์อะคือมันคือกลิ่นของความนวลอร่อย
อืม อา
และได้ความ
ไม่คาวเนาะ
ค่ะ
ไม่คาวไม่คาวเลย
เออ
แล้วเส้นเขานุ่มดีมากเลยครับชอบ
นี่แล้วถัดมาค่ะพี่
ก็ ค่ะถัดมาจะเป็นตัว Risotto pink sauce ตัวนี้ผัดกับกุ้งค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมตัวนี้ยังไงครับ
ตัวนี้จะมีความพิเศษตรงไอ้ข้าวที่เชฟเขาหุงข้าวอะค่ะตัว Risotto ค่ะมันจะไม่ได้แข็งไปเหมือนอิตาเลียนมันจะ
ครับ
ออก
อืม
รสชาติที่ถูกปากคนไทยจะออกจะ
ก็คือมี
อ
นุ่มหน่อยใช่
การปรับสูตรเล็กน้อยเพื่อ
ืม
ใช่ค่ะ
ให้ข้าวมันมีความนุ่มเหมาะกับคนไทยที่ชอบ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะความเข้าใจผม Risotto คือข้าวมันต้องแข็งหน่อยแต่นี่จะไม่ได้แห้ง
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อแล้วกุ้งอะครับสดขนาดไหนครับเนี่ย
อ่า กุ้งนี่สดมากเลยค่ะจะเด้งเลยเพราะว่าเชฟเขา เลือกเองนะใช่ค่ะ
พิถีพิถันมากคัดวัตถุดิบเองเลยอะพี่ฝนบอกรสชาติเราหน่อยว่าเป็นยังไง
มันไม่เลี่ยนจริงๆ เพราะ
ค่ะ
อืม
ปกติฝนเป็นคนที่ทาน Risotto ได้น้อยมาก
ค่ะ
ครับ
คือคำสองคำก็จะไม่เอาแล้ว แต่อันเนี้ยรู้เลยว่าคำแรกที่ทานเข้าไปมัน
อืม
ค่ะ
มีรสชาติที่แบบเฮ้ยมัน มันแบบมันมีรสแบบมีหวานมีเผ็ดมีเปรี้ยวนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วต่อไปอยากแนะนำเป็นเนี่ยค่ะเป็นพิซซาค่ะ
เออ เออ
อืม
พิซซานี่แป้งที่ทำเองทุกวันนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ ทำต่อวันนี้ไม่เยอะค่ะแล้วก็ขึ้นที่ต่อที่ตัวนี้จะแนะนำ
อืม
ที่มาที่ร้านแล้วต้องสั่งก็คือจะเป็นตัวพิซซาตัวนี้ค่ะ Smoked Salmon Half กับตัวครีม Truffle เป็นเห็ดรวมค่ะตัวนี้
อ๋อเป็น half half ครึ่งได้
ค่ะ ค่ะแล้วก็จะเป็น Ravioli ตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
โอ้
Ravioli เห็ดเป็นครีม Truffle ค่ะตัวนี้
นี่
ก็จะได้ความหอมของ
ค่ะ
Truffle เหมือนกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้เขาก็ทำเองทำ
เดี๋ยวนะ
อา
ทีละตัวค่ะ
แป้งทุกอย่างไส้ทุกอย่างทำเองหมด
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ทุกอย่างทำเอง
แล้วไส้ข้างในคืออะไรครับขอทราบนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ตัวข้างในจะเป็นเห็ดค่ะ
เป็นเห็ด
อา
ใช่ค่ะ
เออก็ใครก็ชอบนะ
เข้ากับ Truffle ไง
ค่ะ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
อา
น่าสนใจมากรวม
และตรง
ค่ะแล้วก็จะเป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิวอันนี้ก็เชฟเขาทำเองตุ๋นเองเขาเลือกเองค่ะแล้ว
ถึงใหญ่ๆอยู่นั่นเลย อืม
เวลาเราไปที่ร้านได้อันอย่างงี้เลยเหรอคะ
ก็ ใช่ค่ะ
ต้องทานกันสัก2-3คนเหมือน
มันเริ่มเลยนะ
ใช่ค่ะประมาณ
กันเนาะจานหนึ่ง
ใช่
3ท่านถึงจะทานหมดค่ะเพราะตัวนี้
โอ้
เออ
เคี่ยวประมาณ4ชั่วโมงค่ะ
นุ่ม
ใช่ค่ะ
อื้อฮือ
ไม่แบบเหนียวแน่นอน
เพราะว่า ใช่ย่างก่อนแล้วไปตุ๋น4ชั่วโมง4ชั่วโมงแล้วค่อยมาเข้าเตาอบอีกที
โอ้โ
นี่
หนึ่งค่ะ
ฮ
กรรมวิธีเขา
ใช่ค่ะแล้วก็ตัวพิเศษตัวซอสที่ทำเองค่ะ
อา
นี่ถัดมาเลยครับเมนูนี้ครับ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเส้น Fettuccine scallop ครีม Truffle ค่ะเป็นฮอกไกโด
อืม
scallop ค่ะตัวนี้ ค่ะ
เส้นก็ทำเองอีก
ใช่ทำเองค่ะ
โอ
แล้วเป็นฮอกไกโด
้
Scallop ด้วย
ใช่เป็นฮอกไกโด scallop ค่ะตัวนี้คือฮอกไกโดจะสดมากแล้วก็เด้งมากเมื่อทานคู่กับตัวไอ้ทั้งเส้นแล้วก็ซอสเนี่ยค่ะ
โอ้โฮ ให้ใหญ่ๆอย่างงี้เลยนะ นี่
จะเข้ากันมาก
อืม โอ้
โอ้โฮน่า
ค่ะ
โฮ
สนใจนะผมว่าเมนูหลายอย่างเลย
เพราะความ scallop มันเป็นมันหวานค่ะ
น
นี
ใช่ค่ะแล้ว
่
ี่
ก็มีความหอม
นะฮะน่าทานมากรวมถึงมาที่นี่เลยครับสเต็กปลา
อ่า ค่ะวันนี้แนะนำสเต็กปลากระพงค่ะตัวนี้เราจะใช้เป็นปลากระพงตัวเล็กค่ะตัวแบบประมาณไซซ์ประมาณ1กิโลค่ะเพราะว่า
อืม
ก็คือกำลังดี
ใช่ค่ะเพราะว่ารสชาติมันจะแบบมา
มันจะนุ่มกว่าใช่ไหมครับ
ใช่มันจะนุ่มค่ะมันไม่เหมือนตัวใหญ่ตัวใหญ่มันจะออกแข็งหน่อยหนึ่ง
อ๋
อ๋อ
ค่ะแต่ถ้าเป็นตัวเล็กเนื้อมันจะนุ่มค่ะ
อ
เนี่ยเขามีเหตุผลในการเลือกทุก
นี่
ค่ะ
อย่างเลยนะ
อืมการคัดเลือกวัตถุดิบของเขาน่าสนใจมากรวม
ค่ะ
อืม
ถึงปิดท้ายอาหารสุขภาพหน่อย
ใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นใช่ค่ะ
เป็นสลัดใช่ไหมครับ
ตัวนี้เป็นซีซ่าสลัดค่ะสูตรของทางร้านเลยค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะพี่แนน
อืม
ตัวนี้ จะไม่เหมือนไข่ค่ะเพราะว่าไอ้ตัวไข่เราทำเป็น
เป็นฟีลเหมือนไข่ Onsen งี้ไหมครับ
เป็นใช่ คล้ายๆ Onsen แต่เป็นยางมะตูมข้างในค่ะถ้าปกติจะ
อ๋อ อ๋
อ๋อ
เป็นไข่ซีซ่าจะเป็นไข่ต้มใช่ไหมคะแต่อันนี้ทางร้านเราจะใช้เป็นอันนี้
อ อืม
อ๋อ
ค่ะ
ตัวเองค่ะ
โอเค
แล้วก็ค่ะ
รวมถึงสเต็กอีกหนึ่งอย่างนี่
และอีกหนึ่งอย่างก็อยากแนะนำเป็นตัวซี่โครงแกะค่ะ
นี
ยังไงอะ
่
ค่ะตัวนี้เป็นออสเตรเลียค่ะ
โอ้โฮนี่คือ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อ๋อแล้วมันจะมีความเป็นเหม็นกลิ่นสาบไหมอันนี้ผมแอบกลัวนิดหนึ่ง
ตัวนี้มัน รับประกันเลยค่ะอันนี้ไม่เหม็นสาบเพราะว่าความ
อืม
ตัวออสเตรเลียเนี่ยทุกคนจะชอบบอกว่าเขาจะเหม็นสาบอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อา
อะแล้วมาปิดท้ายกันสักนิดหนึ่งกับซุป
ตัวนี้เป็นซุป Truffle ค่ะตัวนี้ก็แนะนำค่ะของทางร้านค่ะเพราะเชฟเขาทำเองเหมือนกัน
โอ้
อุ๊ยเชฟเก่งจังเลยซึ่งเชฟ
ค่ะ
เออ
เป็นแฟนพี่แนนนี่แหละ
ใช่ค่ะ <chuckles>
นี่ไง
เออ
ทำเองทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ผมอยากรู้เลยอะว่าร้านอยู่ที่ไหนครับ
พระราม9ซอย51นะคะ
อื
พระราม9ซอย 51
เข้าซอยไปประมาณ
เข้าซอยไปประมาณ500เมตรค่ะร้านจะอยู่ขวามือค่ะ
พี่แนนอีกนิดนึงผมอยากทราบราคาเริ่มต้นของอาหารร้านเราเท่าไหร่
อ๋อราคาเริ่มต้นอยากแนะนำตัวนี้เลยค่ะตัวนี้ราคาเริ่มต้นที่ผัดกับปลาหมึก290บาทค่ะ
เส้นดำ 290
แล้วก็ใช่ค่ะแล้วก็
ถ้าเป็นพิซซ่าถาดหนึ่งล่ะ
พิซซาถาดหนึ่งนี่590บาทค่ะ
โอ้ยราคานะโอเคนะ
เริ่มต้น แล้วก็มีตัวเป็นไอ้ Ravioli ค่ะ350บาท
ก็ราคาไม่ได้
เออ
ใช่ค่ะ
แพงเพราะว่าไปจานหนึ่งมันทานได้ประมาณ2-3คนอย่างน้อยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
ไปกันหลายๆคนเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะพี่แนน
ค่ะ ร้านเปิด11โมงถึงบ่าย2ค่ะแล้วก็
ค่ะ
อืม
เปิดอีกที5โมงถึง4ทุ่มค่ะ
เอาสองรอบ
ใช่ค่ะเปิด2รอบค่ะแล้วก็จะปิดทุกวันจันทร์นะคะ
โอเค
ปิดแค่วันจันทร์นอกนั้นเปิดทุกวัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่ใครชอบทานอาหารอิตาเลียนนะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดมากน่าทานมากๆเลย
ค่ะแต่ที่นี่เป็น Homemade จริงๆนะคะเพราะว่าเราทำกันเองอยู่2คนแล้วก็
ค่ะ ถ้าไม่เชื่อคุณผู้ชมไปดูในครัวเดี๋ยวเจอเชฟเปาทำเองทุก
ค่ะ
ใช่ทำจานต่อจานด้วย
อย่างจริง
ใช่อันนี้จริงๆ
อ่ะ
เออ
ค่ะเพราะว่าเราทำจานต่อจานเลย
ได้ค่ะ
นี่
ค่ะ
เดี๋ยวตามไปถึงร้านเลยวัน
ขอบคุณมากครับคุณ
ค่ะ
นี้ขอบคุณมากค่ะพี่
แนนครับ
ขอบคุณ
แนน
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนช่วงหน้าฮะจะพาคุณผู้ชมไปทานสละหวานๆครับราคาดีมากด้วยรวมถึงไปชมเทศกาลตักบาตรขนมครกหนึ่งเดียวในไทยครับพักสักครู่เลยครับ
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
มาค่ะช่วยกันแซ่บวันนี้นะคะสละลูกโตๆเลยค่ะจากสวนสละลุงถันจังหวัดพัทลุงโอ้โหของดีมากนะดูสิโอท็อปด้วยนะ
อื ม ค่ะ อา
มี2สายพันธุ์ค่ะวันนี้ทางด้านนี้เลยค่ะลูกโตๆตรงนี้นะ
อา
นี่คือพันธุ์เนินวง
อื
เขาบอกว่ามันมีสีเหลืองนวลแล้วหนานุ่มเม็ดเนี่ยจะเล็กรสชาติเขาบอกว่ามันจะแบบหวานเลย
ม หวานคนที่ชอบหวานกินพันธุ์นี้
ใครชอบหวานกินพันธุ์นี้โดยเฉพาะเลยืคือเวลาเราเอาไปแช่เย็นๆนะแล้วเรากินแบบว่า
อ ม
เรากินสดๆแบบเนี้ย
อืม
ไม่ต้องไปทำสละลอยแก้วแล้วเพราะมันหวานอยู่แล้วเดี๋ยวแพมลองชิมดูนะว่าหวานจริงหรือเปล่านะคะคุณผู้ชมขานี่นะ
อ๋อ นี่ แล้วสังเกตดูคุณผู้ชมใช่ลูกเนี่ยใหญ่มากคือเดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งสายพันธุ์ให้ลองชิม
ลูกโตมาก หวานจริง ไม่เปรี้ยวเลย
อา
หวานแบบกินได้เรื่อยๆหวานแบบว่าตาหวานตามเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> พี่ฝนลองชิมอีกสายพันธุ์หนึ่ง
ได้ค่ะอันนี้ชื่อว่าสายพันธุ์สุมาลีเขาบอกว่าหวานอมเปรี้ยวเดี๋ยวชิม
หวานอมเปรี้ยวแล้วก็ลูกเนี่ยจะเล็กกว่า ก็คือจะมีความแบบกลิ่นหอมมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะทีนี้เนี่ยเรื่องราคาเท่ากันเลย2ชนิดนี้
อืม อืม
กล่องไซส์ S 2.2 กิโลกรัมราคา200 บาท
อืม
ราคาดีมากนะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าสละเขาเนี่ยมีเป็นสวนแล้วเป็นออร์แกนิกด้วยนะ
โอ้
ออร์แกนิกด้วยแล้วถ้าใครไปพัทลุงเนี่ยสวนคุณลุงเขาให้ชิมฟรีด้วย
อืม
ถ้าใครแบบมีโอกาสได้ไปแวะไปชิมดูก่อนว่าชอบแบบไหนแล้วเมื่อกี้ที่กินเป็นยังไง
อา มันหวานอมเปรี้ยวเหมือนแพมบอกเลยคือถ้าคนชอบที่ความสดชื่นแบบเปรี้ยวๆให้เลือกสายพันธุ์สุมาลี
ค่ะ จริงๆสายพันธุ์นี้สุมาลีเนี่ยเหมาะกับการทำสละลอยแก้ว
อา
หรือจะทำเป็นสละทรงเครื่องก็ได้
อ๋อ
นี่นะคุณผู้ชมซื้อไปเลยใครชอบเนี่ยห้ามพลาดรับประกันเลย confirm เลยว่าดีจริงอร่อยจริง
และราคาดีมากเนาะ
ราคาดีแล้วโปรโมชั่นก็คือส่งฟรีทุกออเดอ
โอ้ส่งฟรีอีก
ร์ แล้ว2กิโลปกติค่าส่งเท่าไหร่แล้วคุณผู้ชมค่ะใครสนใจรีบโทรมาเลยนะคะ
ใช่ อุดหนุนชาวสวนด้วย
ถูกต้องค่ะออร์แกนิกอีกต่างหากแต่วันนี้ค่ะไทซ่านะคะช่อง3เนี่ยอาสาทำดีเปลี่ยนลอตเตอรี่เนี่ยเป็นแต้มบุญค่ะ
อืม ค่ะแล้วเดี๋ยวชวนไปตักบาตรขนมครกที่เดียวในประเทศไทยที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
อันนี้น่าดูเหมือนกันเนาะแล้วก็อุดหนุนค่ะจานกาบหมากกับจานใบไม้ภาชนะรักโลกเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
ไทยซ่า ไทยซ่าวันนี้พาไปดูกิจกรรมดีๆ เปลี่ยนลอตเตอรี่เป็นแต้มบุญที่คุณก็ทำได้ บริษัท BEC World จำกัดมหาชนและช่อง 3 นำโดยคุณชาคริต ดิเรกวัฒนชัย รองกรรมการผู้อำนวยการสำนักกิจการและสื่อสารองค์กร คณะผู้บริหารและพนักงานจิตอาสา พร้อมด้วยนักแสดงจากซีรีส์พี่พระเอกกับเด็กหมาในกอง รวมส่งมอบลอตเตอรี่เก่าที่ไม่ถูกรางวัลในกิจกรรมช่อง 3 อาสาทำดี เปลี่ยนลอตเตอรี่เป็นแต้มบุญให้กับชุมชนเกาะกลางเขตคลองเตย เพื่อนำไปจัดทำดอกไม้จันทร์ให้แก่ผู้เสียชีวิตที่ยากไร้ และจัดทำดอกไม้สำหรับถวายพระ โดยรายได้จากการจำหน่ายทั้งหมด มอบให้กับผู้สูงอายุในชุมชนเกาะกลาง โดยชุมชนเกาะกลางถือเป็นต้นแบบชุมชนในการจัดการขยะได้อย่างครบวงจรและมีประสิทธิภาพ ชุมชนไหนที่สนใจก็สามารถเข้าไปเรียนรู้กันได้นะคะ ไปกันต่อที่จังหวัดสมุทรสงคราม ชวนคุณผู้ชมมาร่วมบุญตักบาตรขนมครกหนึ่งเดียวของไทย กันที่วัดแก่นจันเจริญ ตั้งอยู่ที่อำเภอบางคนทีค่ะ ตักบาตรขนมครกเป็นประเพณีเก่าแก่ของสมุทรสงครามที่สืบทอดต่อกันมาเกือบ100 ปี ภายในงานจัดเต็มเตาขนมครกกว่า 20 เตา มาให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยว ร่วมกันหยอดและแคะขนมครกใส่บาตรพระ อีกทั้งยังจัดกระต่ายขูดมะพร้าว และโม่หินสำหรับโม่แป้ง ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ลองขูดลองโม่อีกด้วย งานจัดวันเดียววันศุกร์ที่ 22 กันยายนนี้ ตั้งแต่ 7 โมงเช้าเป็นต้นไป ใครสนใจมาร่วมบุญสืบสานประเพณีเก่าแก่ของไทย ปักหมุดมาเลยค่ะที่วัดแก่นจันเจริญ จังหวัดสมุทรสงคราม 1 ปีมีครั้งเดียว ห้ามพลาดนะคะ ปิดท้ายวันนี้ชวนไปอุดหนุนจานกับหมากและจานใบไม้ ภาชนะรักโลกฝีมือของชาวบ้าน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบางด้วน จังหวัดสมุทรปราการ ที่เขารวมตัวกันนำใบไม้และกาบหมาก วัสดุจากธรรมชาติที่หาได้จากชุมชน มาตากให้แห้ง ล้างทำความสะอาด ก่อนจะนำมาขึ้นรูปด้วยความร้อนกว่า 180 องศา เสร็จออกมาเป็นภาชนะใส่อาหารทั้งจานชามถ้วย ที่ย่อยสลายได้แบบ 100% ซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการของร้านค้ารักโลก ที่เน้นใช้วัสดุจากธรรมชาติ งานนี้นอกจากจะสร้างรายได้เสริมให้กับชาวบ้าน ยังช่วยลดปัญหาขยะในชุมชนอีกด้วย ใครสนใจเข้าไปเรียนรู้ทดลองทำหรืออุดหนุน โทรไปสั่งซื้อกันได้นะคะ บอกเลยค่ะว่าดีต่อใจและดีต่อโลกของเราด้วยล่ะค่ะ
จานกาบหมากแบบนี้เคยมาช่วยกันแซบนะจะบอ
ใช่
อืม
กว่าไม่ใช่ว่าใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะใช้ได้ประมาณ
อืม
10-20 ครั้งแล้วแต่ว่าเราใส่อาหารประมาณไหนถ้าเป็นพวก
ใช่ อา
อืม
แกงก็อาจจะ10 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยถือว่าน่าซื้อเหมือนกันเนาะ
ใช่ ใช่เป็นการช่วยลดขยะด้วย
ใช่ นี่
อืม
ดีอ่ะ
อะส่วนวันนี้ครับผู้โชคดีของเราครับ
คุณณฐาค่ะ
คุณณฐาระหว่างที่พี่ฝนโทรหาผู้โชคดีในวันนี้อยากชิมไหมสละ
นี่ โอ๊ยผมให้คุณแพมกินก็ได้ผมเสียสละ
อุ๊ยไม่เป็นไรเราก็เสียสละเหมือนกัน <chuckles>
อ้าวเหรอ ได้งั้นผมชิมเองอยากรู้อะเพราะเห็นเมื่อกี้ทั้งสองท่านชิมแล้วอร่อยใช่ไหม
<chuckles> อร่อยอร่อย
ไม่แล้วลูกโตมากเลยอะปกติอะกินสละมาเยอะเหมือนกันนะแต่ว่า
อื้อฮือหวานมาก
ของสวนลุงนี่คือดีมากเลยอะลุงถันเนาะ
อืม รับสายแล้ว
อร่อยสละดี
สวัสดีค่ะโทรจากรายการแซ่บพาซ่าส์นะคะ
ค่ะ
พี่ขาคุณณฐาอยู่จังหวัดอะไรคะ
ปทุมธานีค่ะ
ปทุมธานีส่งชื่อมาในแซ่บพาซ่าส์ใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่แบบนี้วันนี้นะคะเป็นผู้โชคดีรับไปเลยค่ะเครื่องทำอาหารอเนกประสงค์ 3 in 1 จากสมาร์ทโ
ยินดีด้วยนะ
เย
ฮม
คะโชค้ดีมากเลยค่ะ
นี่
<chuckles>
ยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงส่งของไปให้ถึงบ้านเลยนะจ๊ะ
แน่นอนแล้วครับผมจบรายการเราไปอย่าลืมติดตามรายการข่าว3สีนะครับ
ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะวันนี้พวกเราแซ่บพาซ่าสวัสดี
แซ่บพาซ่าสวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่ะ
ับ
ะหัวเราะ
พลาซ่า